อย่างที่บอกไปนะคะในช่วงแรกว่าผู้หญิงเก่งของเราวันนี้ค่ะ ได้เดินตามความฝันของตนเอง ไม่สานต่อธุรกิจของทางบ้าน ซึ่งความฝันของเธอจะเป็นอะไรไปพูดคุยกับเธอเลยนะคะแขกรับเชิญของเราวันนี้คุณประภัสรินจิระสรลักษณ์หรือว่าคุณหลิงหลิงสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของปัจจุบันทำอะไรเห็นบอกว่าที่บ้านทำธุรกิจด้วยนี่คือยังไงครับ
ใช่ จริงๆก็คือที่บ้านเป็นโรงงานรับออกแบบแล้วก็ผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกเป็นรายแรกๆของประเทศไทยค่ะ
โอ้โ
โอ
ก็ทำมาแบบ
้
ห
สามสิบกว่าปีแล้ว
ครับผมแต่ว่าเห็น
ใช่
ฟัง
บอกว่าไม่ได้ไม่ได้สานต่อธุรกิจที่บ้าน
ค่ะ ฟังดูก็แบบ
ใช่
ปกติเนาะเขาก็จะสานต่อเรียนจบมาทำงานของที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมล่ะคะมันก็มีเส้นทางรออยู่แล้ว
อืม
ลองแล้วมันไม่อินอะ
อ๋
อืม
คือเราลองแล้วเราเราพยายามทำให้ดีที่สุดแล้ว
อ
แต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่
ค่ะ
passion ของตัวเรา
ครับ
เราเคยคิดว่าเฮ้ยเราอะต้องสานต่อ
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้แบบเออกตัญญูต่อ
อืม
อ่า
บุพการีเป็นการสานต่อนั่นนี่นู่นเออมันไม่อินจริงๆมันไม่ได้
อ่า แล้วแล้วไม่ไม่เสียดายเหรอครับรู้สึกเสียดายไหม
ลิงว่าคนเราเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียว แล้วจนวันหนึ่งที่เราได้ไปเข้าสัมมนาอันหนึ่งที่เรียกว่า
ครับ
Roadmap to Success แล้วมันทำให้เรา
อืม
อืม
รู้ว่าถ้าเราดำเนินชีวิตแบบต่อให้เราทำเต็มที่แค่ไหน แต่ว่าเราไม่มี
ครับ
passion กับสิ่งนั้น
อืม
เราไม่ได้เป็นสิ่งนั้นจริงๆ มันไม่ได้สามารถจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือว่ามีคุณค่าในตัวเองได้เลย
อื
ก็เลยกลับไปเจรจากับแม่
ม แล้วครับแล้วที่บ้าน feedback ว่าไงบ้างครับ
ตอนแรกก็ร้องไห้เหมือนกันกลัวแม่เสียใจ แต่เสร็จแล้วก็บอกแม่ว่าแม่เอาจริงๆนะ
ค่ะ
เรารู้ว่าแม่อยากให้เรามีความสุข
ครับ
ใช่ แต่คือการทำตรงนั้นเนี่ยเรา มันมีความสุขแหละ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ที่สุด เราอยากเราอยากอยู่กับืเด็ก
อ ม
เราอยากสอน เราชอบที่จะแบบว่านำในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ย
อืม
ไปถ่ายทอดให้คน
ครับ
อ
อื่น
อื
ื
ม
ม
ใช่ เราก็เลยรู้สึกว่าได้ไหม
ครับ
อืม
อุ้ยจริงๆอยากจะไปทำโรงเรียนอนุบาลเลยค่ะตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
ตอน
โอ้
เหรอคะอันนั้นชอบคือชอบเด็ก
แรกอ่ะใช่
ชอบชอบสอน
ชอบมากชอบชอบอยู่กับเด็ก เราเป็นคนที่แบบ
อ่า
เด็กวิ่งเข้าหาดูดูโหดนะ
ครับ
แต่เด็กวิ่งเข้าหานะ
อ่
โอ้โหนี่
จ๊ะ
ารักเด็กรักเด็ก
นางงามนางงามงาน
เออ
รักเด็กนะคะอ่ะ
รักเด็กรัก
อืมนางงามจักรยาน
<laughs> จักรวาลค่ะจักรวาลอ่ะทีนี้ต้องถามต่อแล้วค่ะว่าแล้วฝันของคุณหลิงหลิงอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยฝันอยากจะทำอะไรที่นอกเหนือจากโรงเรียนอนุบาล
อ๋ออ๋ออ๋อ จริงๆแล้วหลิงอยากเป็นเมื่อก่อนตอนเด็กๆหลิงอยากเป็นครู
ค่ะ
ครับ
แต่เขาบอกว่าครูเป็นเรือจ้างเงินเดือนก็น้อยชีวิตไม่น่าจะสำเร็จ
อืม
อืม
ครับ
โชคดีโชคดีที่แบบว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเปิดหูเปิดตากับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยจ้ะจนกระทั่งเมื่อสามปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ความฝันเนี้ยมันเลยถูกกำเนิดขึ้น
อืม
ไม่แน่ใจว่าคุณยศกับน้องอ้อมเคยได้ยินคำว่าอิคิไกไหมคะ
ไม่เคย
อิคิไกเหตุผลของการมีชีวิตอยู่
อ๋ออ๋อเคยเคยได้ยินเคย
ไม่เคย เคย
ใช่ไหมอ่ะ
ได้เคย
ได้ยินไหมคะอืม
เราอ่ะอ่านหนังสือเล่มนี้มาแบบประมาณแบบสี่ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยอิคิ
อีคีไกด์
อิคิไกอิคิไก
ไกเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเหตุผลของการมีชีวิตอยู่
อ๋อภาษาญี่ปุ่น อืมอืม
เราก็เฝ้าตามหาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันคืออะไรวะแล้วเราก็มานั่งพล็อตมันออกมาอ๋อเราชอบเรื่องการสื่อสารเราชอบเรื่องการใช้ภาษาเราชอบ
อืม ครับ อืม
เห็นเราเป็นนักที่คนที่ถ่ายทอดอะไรแล้วทำให้คนอื่นเข้าใจเรื่องยากๆเป็นเรื่องง่ายๆได้
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราเจออย่างนี้ทั้งหมดแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากไปเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น
ครับผม
เราก็เลย ไปเป็นล่ามอาสาสมัครให้กับบริษัทระดับโลกแห่งหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับท่องเที่ยว
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พอเข้าไปเสร็จปุ๊บ
ครับ
คนที่ฟังเขาออกมา ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเซเลบหรือว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม
แบบหลาย ๆ คนที่เขาชอบสัมมนาเขาก็เดินออกมาแล้วเขาบอกว่า เมื่อกี้พากย์เหรอ
เข้าใจเหรอ อ๋
อืม
อ
มีสคริปต์ใช่ไหมไม่มีอะไรเลยค่ะ พูดพร้อมเขานั่นแหละค่ะ
ก็ฟังแล้วก็พูดเลย
แสดงว่าต้องมี
ใช่
inner
มาก
อืม
หลิงไม่ได้ล่ามภาษา หลิงล่ามพลังงานของวิทยากรบนเวที
อ๋
อ๋อ
พร้อมกับเขา
อ
โห
ห่างกันแค่เสี้ยววินาที
คือเอาง่ายๆเหมือนเหมือนเราเป็นร่างเดียวกันแต่แค่คนละภาษา
ใช่
โห
โอ้ไม่ธรรมดา
ใช่ เขาก็บอกว่าแบบเนี้ยตั้งแต่มีชีวิตมา
ค่ะ
สามถึงสี่สิบ ปีไม่เคยเจอไม่เคยเจอล่ามแบบนี้
ครับ
ไม่เคยเจอการแปลแบบนี้เลย
อืม
เจอเจอแต่แบบทั่ว ๆ ไปที่ทุกคนเคยเห็นกัน
ก็ก็จะพูดเรียบๆง่ายๆ
ใช่ใช่
แต่ของคุณจะมีคุณ
สมมติข้างบนเวทีเขามาแบบว่า Good morning everyone ไอ้ข้างล่างก็ สวัสดีครับทุกๆ คนอย่างเงี้ยไม่
อ่าอ่าอ่าปกติทั่วไป
ไม่
แต่ของเราจะเป็นแบบว่า
จะเป็นไง
พอเขา Good morning อรุณสวัสดิ์ทุกๆ คน How are you today วันนี้เป็นยังไงกันมั่งครับอย่างนี้
โอ้
อ๋อ
เลย
โหฟังแล้วขนลุกเลยอ่ะ
เหมือนภาคเลย
ใช่ใช่แบบนั้นเลย
โอ
เออ้
เขาร้องไห้มาเราก็ไปน้ำตาไหลด้วยใด ๆ ด้วย
โห
ไปหมดเลยคือคุม คนอื่นก็ถามว่าเป็นล่ามเรียนอะไรพัฒนา
ครับ อืม
อ่าอ่าค่ะ
อะไรเรื่องภาษา ก็อันนั้นก็อันนึง แต่อันนี้ต้องไปเรียน
อืม
acting
ภายในด้วยจะได้แบบ
อันนี้คือไปเรียน
ไปเรียน
สื่ออารมณ์
จริงๆใช่ไหมคะ
acting inner to outer เรียนจริง ๆ
โอ้โ
โอ้
ค่ะ เรียนจริง ๆเรียน
ห
นี่กำลังจะถามเลย
inner to
เพื่อที่คน
ว่าได้เรียนอะไร
outer
คนที่ฟังเขาจะได้มีแบบอารมณ์ร่วมไปกับเรา
คือเนื้อหาคุณ
ค่ะ
ครับ
ยศน้องอ้อมไปเปิดดูที่ไหนก็ได้ค่ะทฤษฎีมี
อืม
อืม
ให้หมด แต่เวลาเขามาฟังตรงนั้นน่ะเขาต้องการพลังงานของวิทยากร
อืม โอ้
เขาต้องการรู้ว่าพลังของความที่จะสำเร็จอ่ะ มันเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเขาได้ลิ้มรสพลังงานของความสำเร็จที่วิทยากรถ่ายทอดลงไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า
ครับ
เขาอยากเป็นแบบนั้นบ้าง
เหมือนเหมือนแบบถูกเติมเต็ม
อืม
ถูกต้อง
ตัวเขาเองถูกเติมเต็มด้วย
แล้วเขาก็จะมีพลังเพื่อที่จะแบบออกไป
อืม อยากจะลองบ้าง <laughs> ที่อือฮึมอือฮึมนี่ <clears throat> อยากจะลองบ้าง
อยากจะลองคือ
เดี๋ยวก็
อ้าว
อะไรอยาก
ต้องถามคุณหลิงหลิงก่อนว่าคุณหลิงหลิงพูดภาษาอะไรได้บ้าง
ลิงพูดได้ที่เป็นหลักๆที่เวลาล่ามในตู้จริงๆเนี่ยคือภาษาไทยภาษาอังกฤษอังกฤษไทย
ครับ
แต่ถ้า
ค่ะ
อืม
เกิดว่าเวลาไปเจรจาธุรกิจหรือว่าไปเป็นล่ามแบบท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะได้ภาษาจีนกลางด้วยภาษาลาวด้วย
ครับ อ๋อ โอ
อื
้
ม
ก็ได้หลายภาษาอยู่เหมือนกันนะ
ยกเว้นภาษาคนอ่ะ
ภาษาคนไม่ได้ยังพูด
<laughs> โอ้อันนี้
เออก็
กันไม่รู้
ไม่
จะพูดภาษาคนไม่รู้
เรื่อง
ได้ดิ
ไม่รู้เรื่องนะคะ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่หลิงหลิงเป็นคน
อ่ะ
เล่าพี่อ้อมเป็นคนแปล
ฮะ
เฮ้
เฮ้ย ไม่ใช่สิดิฉันไม่ได้เป็นล่ามนะ
เอาเอาเหรอ
นี่เขาเป็น
เอาเหรอเอา
เออ
ล่าม เอาเดี๋ยวก่อน
ใช่
เดี๋ยวขอวรรคแรก ประโยครอบแรกเป็นภาษาอังกฤษ รอบสองเป็นภาษาจีนกลาง รอบสามเป็นภาษาลาวได้ไหมคะ
เอามาลอง
ลองดูลองดู
เราจะไม่ธรรมดา
ลองดู
เอ่อ ขอดิฉันนึกก่อน มา
มา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่คือรายการห้าเช้า
สวัสดีค่ะทุก <laughs> เราจะพูดภาษาไทยทำไมเอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาษาภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
อ่าเราต้องพูดภาษาอังกฤษนะอ่าเอาใหม่
อ๋อคือจะต้องให้อ้อมหยุดก่อนหรือว่าจะพูดตามไปเลย
ไม่ต้องค่ะพูดไปเลยค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Ladies and gentlemen, good morning. Welcome you guys to ห้า
ห้าเช้าเมาส์ใหญ่ค่ะรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
ข่าวเช้าใหญ่ เมาใหญ่ This is the program that will show all the audience that you will be very happy in this morning, like on Mondays and Fridays, that
มีความ สุขมากๆในเช้าวัน จันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ซึ่งจะมี พิธีกรเพี้ยนๆอยู่สองคน นะคะ
we have like two crazy M C here.
โอ้
ขอภาษาจีนค่ะ พิธีกรเพี้ยนๆทั้งสองคนนี้นะคะ
这个两个很好玩的、
ตื่นเช้ามาก็จะง่วงๆนิดนึง แล้วก็ลุกขึ้นมาแต่งหน้านะคะหลังจากแต่งหน้าเสร็จก็จะหิวค่ะ
很好玩的位置可以讲很多了，然后就他就
โดยเฉพาะพิธีกรชายจะหิวมากๆเลยนะคะ
会化妆，然后他就去吃饭，然后就才来
ขอเปลี่ยนเป็นภาษาลาวค่ะ
上班。
หลังจากหิวแล้วนะคะ คุณยศก็จะไปที่โรงอาหารค่ะ
ก็หลังจากหิวแล้วก็สิไปทานอาหารนะคะแล้วก็ก็จะต้องไปทานขนมชันค่ะก็จะมีขนมบาบินด้วยเด้อค่ะ
แล้วก็ไปทานขนมชั้นค่ะขนมบ้าบินค่ะรวมถึงก็จะซื้อมาฝาก
โอ้
แล้ว
พิธีกรชาย
ผมผมรู้สึกผม
ก็สิมีการซื้อมา
อะไรคะ
ผมรู้สึกอ่าเป็นห่วง <laughs> คุณหลิงจังเลยกับการเล่า
ไอ้ตรงภาษาจีนนี่คือแบบว่าไม่ได้เลยเพราะว่าปกติแล้วคือถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยหลิงจะแบบว่า
ค่ะ
on site
อ่าไม่เป็นไร
อืม
ใช่อาจจะแบบรอนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าแบบเป็นพรวดพรวดพรวดเลยเนี่ยคือ
อืม
อาจจะต้องนิดนึง
ภาษาอังกฤษไทยไทยอังกฤษ
แล้วภาษา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เราก็เก่งอ่ะ
คือเอาเอาจริงๆเก่งทุกภาษาเลยที่เมื่อกี้แปลมาคือต่างกันแค่แบบวินาทีเล็กๆเองอะ
อยากอีกสักอีกหน่อยอีกหน่อย แล้วหลังจากนั้นนะคะ
After that
ละเอาไปภาษาอะไรดีภาษาอังกฤษนะ
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
หลังจากนั้นนะ คะคุณผู้ชมขาพิธีกรทั้งสองคนนะคะ
After that
ก็ เดินเข้าไปด้านหน้า
all the two M C just like walk in front of there
ค่ะ แล้ว ดิฉันเองค่ะก็เดินออกไป
and me I just like walked there and then I just like lost away and then I got hurt on my feet
แล้วก็ล้ม ค่ะ ล้ม หลังจากนั้นดิฉันก็เจ็บ ขาค่ะ เจ็บขาแล้วก็คิดว่าวันพรุ่งนี้ ดิฉันจะเดิน
เออ
and I thought that tomorrow how can I come to work
มาทำงานได้ อย่างไร แต่ก็คิดขึ้นมาได้ว่า
but then I realized that
ไม่เห็นได้เป็นอะไรเลย
I'm okay it's nothing happened at all
พรุ่ง นี้ดิฉันไม่ได้มานี่นะ
so because tomorrow I don't have to come to work.
เออ
เก่งอ่ะ
สุดยอดมาก
ปรบมือเลยค่ะ
สุดยอดมากจริง
คือแบบว่าไม่ว่าจะเศร้าจะหัวเราะจะอะไรเขาก็จะมี feeling ของเขา
ๆคือเปลี่ยนตามได้หมดเลยแล้วอย่างเงี้ยเวลาที่ที่ที่เกิดมันมีอุบิเหตุไหมครับว่าบางทีแล้วเขาพูดมาแล้วเราเราไม่ได้ยินในสิ่งที่เขาพูด
มีค่ะ มีประเภทแบบว่าหนึ่งคืออาจจะไม่ได้ยินแต่แต่ไม่ได้ยินเนี่ยน้อยมากเพราะว่าหูฟังอะอยู่กับเราแล้ว
ครับ
อ
เราอาจจะเปิดแบบ
อืม
ืม
แรงสุด
อืม
แล้วก็จะมีแค่แบบสัญญาณมันกระตุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยแค่นั้นเองเราก็ต้องช่วยเขาแก้ไขระบบด้วย
ครับ อ๋อ อ๋อ
คือมันต้อง
มันเกิดจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันมันต้องไวมากเนาะมันมีต้อง
ใช่ใช่ใช่
มันมีไหมคะที่สมมติว่าคนบนเวทีพูดคำอะไรที่เราแบบ มันลำบากที่จะแปล
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเราพูดใส่เลย
ไม่มีเพราะว่า เวลาที่คนฟังเขาไม่ได้มาฟังเราเนาะ
อืม
ครับ
แต่ว่าเขามาฟังวิทยากร
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นบริบทและเหตุผลของการที่เขาจะพูดมันมีอยู่อยู่แล้วดังนั้น
อ
ครับ
เนี่ยเราก็แปลไปตามนั้นเลย
ืม อ่า
อืมก็ได้เต็มที่เลยใส่เต็มไปเลย
ก็พัดก็ถ้าหยาบมาก็หยาบไปอะค่ะ
อ่า
โอ้
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าหลังจากนอกจากเป็นล่ามแล้ว
ครับ
มีอาชีพอื่นที่ทำอยู่ด้วยไหมคะ
ก็นำความรู้จากการเป็นล่ามเนี่ยค่ะมาเป็นวิทยากรด้วย
อืม
อืม
แล้วก็เป็นเป็นโค้ชด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำอยู่เป็นประจำตอนนี้ที่มันคู่กันเพราะว่าเราต้องศึกษาข้อมูลเยอะอยู่แล้วก็คือเป็น
อืม
Marketing Value Content Creator ให้กับ
โอ้
คนอื่นแบบ
ครับผม
อืม
เบื้องหลัง
อืมโหทำหลายอย่างจริงๆทำเยอะมาก
ไม่ทำ ไม่ธรรมดา
ใช่
เลยนะเนี่ย
จริงๆผู้หญิงคนนี้นะคะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันไม่ใช่การทำงาน
ครับ
อ๋อนะคะนี่ถ้างั้นถามต่อกันแล้วกันนะคะเวลาก็เหลือน้อยเหลือเกินอยากจะคุยกับคุณหลิงหลิงอีกสักครึ่งชั่วโมงน่าจะสนุกนะคะเอา
อืม
อืม
งี้ถามต่อว่า ถ้าอยากจะดูผลงานหรือว่าอยากจะติดต่อคุณหลิงหลิงเนี่ยมี
หรือว่าอยากจะไปแบบร่วมฟังสัมมนาหรือพวกนี้สามารถไปได้ที่ไหนติดต่อยังไงได้บ้างอะฮะ
อ่า ติดต่อได้ที่ไหนได้บ้างคะ
อ๋อจริงๆเอ่อเข้าไปดูในใน Facebook หลิงอะค่ะถ้าเกิดจะติดตามก็คือชื่อประภัสลินจิราสลาลักษณ์เป็นภาษาอังกฤษเลยแต่ว่าถ้าเกิด
ครับผม
อืม
ว่าเป็นงานล่ามเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นล่ามของแบบเอ่อบริษัทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบก็จะเป็นวิทยากรที่เป็นวิทยากรต่างชาติทั้งหมดเลย
ครับ
อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะต้องล่ามให้กับ
ืม
Miracle of Capital ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับความลับทางการเงินที่เพียงแค่คุณรู้ก็สามารถเป็นเอ่อเศรษฐีพันล้านได้ชั่วข้ามปี
โอ้โหเออ
โหพูดเกริ่นมาซะอยากจะไปด้วย
หัวข้อน่าสนใจมากเลย
ค่ะก็เข้าไปดูได้เลยค่ะที่ที่ของเอ่อเว็บเอ่อ
<laughs> อืม
Facebook ที่ของ เอ็ม โอ ซี ด้วยเหมือนกัน Miracle of Capitals ค่ะ
อ
นี่เพราะฉะนั้นืเข้าไปดู
ใช่
ม
ก่อนที่ Facebook ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้ของคุณหลิงหลิงเองไปติดตามผลงานกันได้หรือใครอยากจะไปดูหรือจะสัมมนาที่ไหนยังไงไปติดตาม
ใช่ค่ะอันนี้ของหลิงหลิงเอง
ตามเลย
ได้เลยใน Facebook นี้ก่อนเลยนะ
มีเหมือนกันใช่
โอ้วันนี้ได้ประโยชน์เยี่ยมยอดมากๆกับผู้หญิงเก่ง
ครับโห ถูกต้อง
ของเราในวันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณคุณหลิงหลิงมากๆเลยค่ะที่ให้
ครับ ขอบคุณมากๆเลย
ขอบพระคุณค่ะ
ความรู้กับรายการนะค
ครับ
ขอบพระคุณ
นอกจากจะ
ะ
ค่ะ
ได้ความรู้แล้วยังได้ความสนุกกันด้วยนะ
ใช่ค่ะสนุกสนานกัน